แล้วไป ไปกับข้าง ซื้อไปใช้รถมอเตอร์ไซค์ ใช้มอเตอร์ไซค์ขับขี่นะ
ว่า มีแนวสิเว้าสู่ฟังบ่มื้อนี้ เรื่องใดดี อ๋อมื้อนี้มื้อนี้มีเรื่องแบบหมู่บ้านอวัยวะเพศสิเว้าสู่ฟัง โอ้ ตัวละคร ตัวละครชื่อแบบใดก่อน เรื่องราว ก็มีอยู่ว่า หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเลาชื่อหมี ก็เป็นแบบขำขันนะครับพี่น้องบ่บ่ต้องถือสาอ่าชื่อของ ตัวละครนะครับเพราะว่าตัวละครเป็นอวัยวะเพศนะครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ตัวละคร ตัวละครชื่อแบบใดก่อน เลาชื่อหมี กับผู้ช่วย ชื่อหมอย แล้วก็ยังมีผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งชื่อ น็อต ก็เลย ร่วมกัน ปรึกษานะครับ ปรึกษาว่าสิป้องกันแบบบักหัวแดงบักหัวแดงมันสิมานะ มันประกาศแล้วว่ามันสิมาต้องป้องกันไว้นะครับ ส่วน พลเมืองหมู่บ้านก็ชื่อหมอยก็ ช่วยกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ชื่อหมี เลยถามว่าหมอย เจ้าสิเฮ็ดอิหยัง เพื่อเป็นการช่วยบ่ให้บักหัวแดงมันหนีไปได้ หมอยก็ตอบว่า ข้อยสิมัดมันไว้เองบ่ให้มันไปไสได้ดอก มัดมันให้มันอยู่หมัดเลยบ่ค่อยไปไส อ่า บัดนี้ ท่านน็อต ท่านจะทำหน้าที่ใด อ้าวสิหุบเข้าหุบออกเราสิยุบยุบยุบมันไว้รับรองว่ามันไปไสบ่ได้มันต้องตายคาเราครับแต่ไปไสบ่ได้แน่นอน อืมจั่งซั้นบ่ แล้วเจ้าได้ผู้ใหญ่บ้านว่าซั้นว่า เอ้า ผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่ข้อยก็สิหนีบมันไว้ หนีบบ่ให้มันไปไสให้มันอยู่คิงนิ่งอยู่นี่ล่ะ บัดที่นี่แล้ว บักหัวแดงกันมาแล้วไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาไวไปไวบ่มีผู้ใดสามารถที่ สิ ห้ามมันไว้ได้ ผู้ใหญ่บ้านเลยต้องประชุมหมู่บ้านกันว่าเป็นหยังแต่ละคนจั่งบ่เฮ็ดหน้าที่เจ้าของ นะ บัดนี้ผู้ใหญ่บ้าน ก็ถาม หมอยซะก่อน หมอย เจ้าเป็นหยังคือบ่มัดมันไว้ คือจั่งเจ้าว่า มัดได้จั่งใด ก็ยังว่ามัน จักเส้นไผเส้นของมันเนาะเส้นใดมันเป็นสองพวกจักสิมัดจั่งใดพะนะหมอยตอบออกมา เออ แล้วบัดทีนี้เป็นจั่งใดนะ เจ้าคือบ่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้า ก็ เฮ็ดเต็มที่แล้ว มันแทงเขาแทงออกอยู่ใครตัวก็บ่ตายคาหู อืม อืมบ้านนี้ ลูกบ้าน ก็เลย พากันรุมถามจะได้บัด ผู้ใหญ่บ้านหี โอ้แบบนั้นเลยบ่ หี หมอย ผู้ใหญ่บ้าน หีเลยตอบดังๆว่า มันแทงเขาแทงออกแทงเขาแทงออกยังไงก็ต้องข่อยบ่ตายคาหูมันบุญหัวแล้วตัว กลับมาเลยล่ะ ไอ้รอตารับขวัญจอมใจ เรื่องแล้วมาผ่านไป ไอ้อภัยบ่สนใจ